สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะคลิปนี้เราจะมาพูดกันเรื่องขายงาน Etsy แบบง่ายๆ จริงๆต้องถามก่อนว่าพวกคุณเชื่อเรื่องพลังงานรอบตัวไหม ถ้าเชื่อพิมพ์เชื่อ ถ้าไม่เชื่อพิมพ์ไม่เชื่อ อ่ะ ไม่เชื่อไม่เป็นไรค่ะ แค่ฟังคลิปนี้ดูก่อน โอเคปะจริงๆอยากจะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังก็คือว่า ในช่วงที่คุณกำลังทำงานอ่าทำตัวชิ้นงานทำ digital product นี่แหละ มันมีผลกับการที่คุณจะส่งงานขึ้นไปขาย แล้วจะขายได้หรือไม่ได้ขายดีหรือไม่ดี มันอยู่ตอนที่คุณทำงานด้วยเช่นกัน เออ เพราะในระหว่างที่คุณทำงาน มันคือการที่คุณกำลังสร้างพลังงาน มวลพลังงานบางอย่าง อ่า ตอนที่คุณกำลังพิมพ์คอมพิวเตอร์ ตอนที่คุณกำลังทำทุกอย่างบนคอมพิวเตอร์นั่นแหละ มันคือการที่คุณกำลังทำพลังงานก้อนหนึ่ง อัดเข้าไปในสินค้าของคุณ ไอ้ digital product ของคุณแหละ แต่ว่าตัวเนี้ยมันอาจจะมองไม่เห็น คุณอาจจะแค่รู้สึกว่ามันก็คือแค่เป็นสินค้า อ่า เป็นไฟล์ มันจะ มันจะอัดพลังงานได้ยังไง การที่คุณจะอัดพลังงานคือการที่ตอนที่เรากำลังทำอยู่และอารมณ์ความรู้สึกระหว่างที่เรากำลังทำนั่นแหละค่ะ คือการที่เรากำลังอัดพลังงานของเราเข้าไปอยู่ในชิ้นงานของเรา เออ คุณลองสังเกตก็ได้ ถ้างานไหนที่คุณทำแบบความรู้สึกตื่นเต้น ความรู้สึกสนุก ความรู้สึกแบบว่า อุ๊ย มันได้เอาสีนี้มาใส่สีนี้แล้ว ชอบจังเลย เห็นการ์ตูนตัวนี้ แล้ว เออ ลูกค้าเอาไปใช้ระบายสีแบบนี้แล้ว มันรู้สึกมีความสุขมากเลย แล้วมันเป็นช่วงที่คุณกำลังแบบได้ดีไซน์ ได้ออกแบบ หรือได้แม้แต่แชทคุยแชทกับ chatgpt แล้วมันทำรูปร่างการ์ตูนต่างๆให้คุณและให้คุณเอาอันนั้นไปส่งงานขาย ระหว่างขั้นตอนกระบวนการที่คุณกำลังทำ เขาเรียกว่าคุณกำลังปั่นโฟลว์นะ คุณกำลังอัดพลังงานนั่นแหละ ถ้าในทางกลับกัน คุณกำลังทำงานแบบ เหมือนแค่ต้องส่งการบ้านอะเหมือนเป็นฟีลลิ่งของการทำงานที่แบบเบื่อจังไม่อยากทำเลย แต่มันต้องมานั่งทำอะ ก็ทำทำไป อ่า หรือแบบครูบอกว่าต้องส่งเยอะๆ มันต้องส่งเยอะๆ แต่ตอนมันไม่ได้เป็นฟีลลิ่งที่อยากทำ หรือมันทำไปแบบว่าก็แค่ต้องส่งงานอะ มันไม่ได้แค่รู้สึกว่าอยากทำหรืออะไรเลย ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น ไม่ได้รู้สึกการแบบ เออ ลองดูทำสิ เออ มันรู้สึก เอ้ย อันนี้อะไรใหม่ๆอยากทำ ถ้ามันไม่ใช่แบบนั้น พลังงานที่คุณอัดเข้าไปในตัวงานดิจิตอลของคุณ มันก็จะเป็นพลังงานลบ เออ เพราะว่าถ้าคุณใช้ใจดูคุณจะรู้ว่า อ๋อ งานชิ้นเนี้ยตอนที่ทำอ่ะฉันหงุดหงิด แต่งานชิ้นเนี้ยตอนที่ทำอ่ะฉันสนุกกับงานนั้นมากเลย แล้วคุณลองไปดูก็ได้ ดูแค่ยอดวิวก่อนก็ได้ ว่างานไหนที่คุณทำแล้วยอดวิวมันมีเยอะอ่ะ อ่ะ อันเนี้ยคือแบบ แบงค์แบงค์เลยนะ อันนี้คือไม่ต้องใช้ตรรกะใดๆเลยนะ ใช้แค่ความรู้สึกตอนที่คุณทำงาน แล้วคุณก็เอาลองเอาไป test ดู ลองเอาไปสัมผัสดูว่า เออ จริงด้วย งานนี้มันเป็นงานที่ฉันแค่ทำเพื่อให้มันได้ส่งงานเฉยๆ กับงานนี้มันเป็นงานที่ฉันอยากลอง ฉันอยาก test ฉันทำกับความสนุก เห็นปะ มันจะมีคนละ feel เออ ทีเนี้ย สิ่งที่บ๊อบอยากจะบอกก็คือ ลูกค้าเขาก็สัมผัสงานคุณได้จากพลังงานที่คุณใส่เข้าไปตอนที่คุณทำงานนั่นแหละ บางงานคุณสงสัยไหม ทำไมงานนั้นไม่เห็นสวยเลย แต่ทำไมเขาขายได้ เออ ทำไมงานฉันน่ะ ตั้งใจทำมากเลยนะ ฉันว่ามันก็แบบ มันก็ มันก็ไม่แพ้ตลาดหรอก แต่ทำไมงานเราขายไม่ได้ คุณลองกลับไปทบทวนก็ได้ว่า แล้วตอนที่คุณทำงานชิ้นนั้นน่ะ คุณใส่ความรู้สึก happy เข้าไปหรือเปล่า อ่า ทำไมว่าถึงบอกให้คุณใช้สี อ่า เวลาที่ใช้สี present หรือภาพ mock up ภาพปกนั่นแหละ มันถึงจะต้องเป็นสีแบบ สีพาสเทล สีที่แบบดูแล้วสนุกสนาน เพราะมันคือการสร้างพลังงานอย่างหนึ่งเหมือนกัน ลูกค้าเลือกซื้อสัมผัสความรู้สึกต่างๆ จากการที่เขาเห็นสี เขาเห็นภาพ เขาเห็นการ์ตูน เขาเห็นความรู้สึกบนภาพปก และนั่นแหละคือการที่เราอะส่งพลังงานจากเราคือคนผลิตคือผู้ทำ ลูกค้าคือฝ่ายรับพลังงานนั้น ถึงแม้ว่าอีตอนไฟล์ที่เขาใช้มันอาจจะไม่ได้มีพลังงานหรืออะไรเลย แต่สำคัญที่สุดก็คือเขารับพลังงานตั้งแต่ตอนที่เขาเห็นภาพของเราอยู่บนเว็บ Etsy แล้วค่ะ มันมีพลังงานอยู่ในนั้นในระหว่างที่คุณทำ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาเตือนคุณก็คือ ถ้าวันนั้น feeling ในการทำงานมันไม่ใช่เลย หรือคีย์นั้นที่คุณทำงานเนี่ยรู้สึกหนักใจมาก เหนื่อยมาก แบบมันไม่ flow เลย ก็หยุดพักซะก่อนแล้วกลับมาถามตัวเองว่า เอ้ย มันสนุกไหม เอ้ย มันใช่หรือเปล่า เอ๊ะ เออ หรือเราต้องปรับอะไรอะไรเงี้ย แต่สิ่งแรกเอาไว้เช็คตัวเองคือคุณสนุกกับคีย์นั้นไหม ถ้าคุณสนุกคุณทำต่อ ถ้าคุณ happy คุณยังมี feeling ของความอยากรู้ คุณมี feeling ของความได้ลองทำ ได้ลอง test ได้ปรับอันนั้นนิดนึง ปรับอันนี้หน่อยนึง นี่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 นั่นนั่นโน่นโน่นโน่น อ่ะ ไปต่อ แต่ถ้า โอ๊ย ไม่อยากทำเลยอ่ะ ทำไปแบบสังกะตาย ทำ ทำไปแล้วก็ขายไม่ได้ คุณก็จะยิ่งขายไม่ได้ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ อ่า ถ้าคุณเป็นอยู่พิมพ์มาเลยค่ะว่าเป็นอยู่เลยครู เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังวิธีการแก้ และถ้าคุณรู้เรื่องพลังงานนี้ คุณจะเอาไปทำงานง่ายขึ้น คุณจะดีไซน์ง่ายขึ้น และที่สำคัญคือบวกกับเรื่องอัลกอริทึมของ Etsy บวกกับเรื่อง Marketing ของ Etsy ถ้าคุณเข้าใจด้วย แล้วคุณเข้าใจเรื่องการอัดพลังงานในการทำงานส่งไปให้ลูกค้าด้วย คุณจะยิ่งขายง่าย แล้วมันจะสนุกขึ้นทันที ซึ่งอันเนี้ยป๊อปลองกับนักเรียนวินเนอร์มาแล้วหลายคนนะคะ ซึ่งมันใช้ได้ดีเลยแหละ แต่แค่มันไม่สามารถทำเป็นรูปธรรมมาบอกพวกคุณได้ แต่ครั้งเนี้ยตัดสินใจแล้ว จะมาเล่าค่อยๆเล่าให้คุณฟังว่ามันสำคัญจริงๆ การที่มี mindset ที่ถูกทำงานแบบเบาใจ และเดี๋ยวยอดขายมันก็จะมา อันนี้คือเรื่องจริงมากๆ อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าชอบ marketing สายพลังงานแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คำว่าชอบให้ป๊อปด้วยนะ โอเคปะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อ ไป ไปละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบาย